สวัสดีครับ วันนี้กิติชัยฟาร์ม มาถ่ายลูกออสให้ดูนะครับ หลังจากผสม ไปเมื่อวานนะครับ คืนเมื่อวาน ครับวันนี้วันแรก ครับ เวลาเพาะก็จะได้เยอะประมาณนี้นะครับ เห็นดำๆใช่หมดเลยนะครับ แต่เหลือเป็นกบจริงๆแล้วก็ถ้าอนุบาลดีก็เหลือเกินครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณแสนตัว ครับไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ แม่หนึ่งจะให้ไข่ประมาณ ห้าร้อยถึงพันฟองนะครับ ต่อครั้ง ครับ ถ้าช่วงสมบูรณ์เดือนพฤษภามิถุนากรกฎา ก็จะได้เยอะ นะครับ ฉะนั้น ผู้ที่เพาะเลี้ยงกบ ก็จะ ลดจำนวนแม่นะครับลง แต่ปริมาณลูกออสลูกกบก็จะได้เท่าเดิมนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ลดนะครับ จะเกิดปัญหา นะครับพอลูก ออสใหญ่ประมาณอายุสิบวันนะครับ จะกินกันเองนะครับ เพื่อรักษาพื้นที่นะครับ ในนี้ทางฟาร์มก็ ประสบปัญหาเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าท่านมีพื้นที่พอนะครับเนี่ยเพาะเท่าเดิมแต่ว่าให้แยกลูกออสนะครับ ช่วงเจ็ดวัน นะครับ แยกไปใส่บ่ออื่นๆนะครับ ลูกออสก็จะรอดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เหลือเป็นลูกกบ มากขึ้นนะครับฟาร์มใหญ่ๆเขาจะมีบ่อเพาะ บ่ออนุบาลเยอะนะครับ อัตรารอดก็เลยสูงนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นมือใหม่นะครับ ก็สมมติเพาะหนึ่งบ่อก็แยกสักสามบ่อนะครับ จะได้ลูกกบเยอะนะครับ วันนี้กิติชัยฟาร์มมาให้ทริคความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ สวัสดีครับ